สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พวกผมมาทำการทดสอบแม่แรงไฟฟ้าจากรถยนต์ครับผม
ครับผมวิธีการอย่างเงี้ย หนึ่ง เปิดสายครับผม เสียบเข้ากับกล่องรับสัญญาณรีโมทครับ อ๋อเสียบเลย ครับ ทีนี้เราจะมีการปรับโหมดนะครับก็คือมันจะมีโหมดสองสวิตช์ครับผม เราปรับขึ้นก็คือปุ่ม
กดปุ่ม
A ครับ ครับผมเมื่อเรา เมื่อล้อลอยจนได้ที่ในการ เหมาะกับการเปลี่ยน นะครับ
นะครับสำหรับรถยนต์คันตัวอย่างนะครับ เป็นรถที่มีสเกิร์ต ค่อนข้างต่ำนะครับ จึงทำให้มีปัญหาในการใช้แม่แรงธรรมดาเป็นอย่างมาก แต่ถ้าหากเป็นแม่แรงของเรานะครับ สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายโดยเพียงแค่การกดรีโมทครับผม
ครับ โอเคครับเมื่อล้อลอยจนได้ ระยะในการเปลี่ยนล้อนะครับก็คือพอเสร็จแล้วก็คือเราจะปรับโหมดเป็น ปุ่มลงสวิตช์ลงครับผมโดยการปิดปุ่มขึ้นสวิตช์ขึ้นนะครับแล้วเปิดสวิตช์ลง แล้วเรากดปุ่มปุ่ม B ผ่านรีโมทครับ ก็ปุ่ม B คือแม่แรงก็จะผ่อนลงครับผม
คุณตอกเลยว่า
ก็ตก
คุณตอก
ได้เหยียดไหม
ไม่ ไม่
โอเคครับ
โอเคครับ คือเรียบร้อยครับ
ที่เหลือเราก็สังเกตให้แม่แรงลงให้สุดครับผม จากนั้นก็สามารถ
ก็ได้คนอ่ะ
เอาแม่แรงออกมาได้เลย
ได้ก็คนอ่ะ